ค่ะมาค่ะ ก่อนนอนเราก็จะมา ทาครีมบำรุงผิวหน้าของเรานะคะ พฤกษาทิพย์ของเรานะคะ สารสกัด จากดอกดาวเรืองพญายอ กระบองเพชรนะคะ จากไผ่ดอกมะลินะคะ แล้วก็มีว่านสาวหลง มีว่านมงคลเก้าชนิดเลยนะคะ สั่งซื้อสินค้าในระบบ TSW ได้เลยนะคะ เดี๋ยว เอมจะวาง ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ลงไว้ให้ใน YouTube นะคะ และ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ เราก็จะมาใช้ทุกวันนะคะ ทาเช้าทาเย็น เพื่อให้ผิวหน้าของเราเนียนกระจ่างใสนะคะ ยกกระชับขึ้นทันทีเลย ก่อนอื่นเราก็ใช้ พฤกษาทิพย์ก่อน ทาลงไปเลยนะคะ ทาลงไปบนใบหน้าเราแบบนี้ ให้มัน ซึมเข้าผิวเรา รอสักพักหนึ่งนะคะ ให้มันแห้ง พอมันแห้งแล้วนะคะ เราก็มาใช้ตัวนี้เลย สเปรย์น้ำแร่ละอองทิพย์ของเรานะคะ มีส่วนผสมหินมงคล แล้วก็น้ำแร่จากเทือกเขาแอลนะคะ นี่ฉีดพ่นไปเลย เป็นสเปรย์ละอองทิพย์เป็นที่ เป็นเม็ดเม็ดละเอียดมากเลยนะคะ ไม่แพงนะคะ ขวดละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สั่งซื้อในระบบ TSW ได้เลยค่ะ เราก็จะช่วยเขานิดนึง ตบตบตบ ตบให้มันซึมเข้าผิวหน้าเรานะคะ ทาได้เลยค่ะ ทาผิวหน้าลำคอ ถ้าใครที่ ผมคุณหรือคุณมีแบบคันหนังศีรษะนะคะ ในผมอะมีรังแคอะไรเงี้ย ใช้สเปรย์ละอองทิพย์ฉีดในใส่ผมเราเลยได้เลยนะคะ ช่วยป้องกันแบคทีเรียได้ด้วยนะคะ พอแห้งแล้วเราก็มาใช้ตัวนี้เลยค่ะ ไดโวของเรา ไดโวมีส่วนผสมหินมงคลเหมือนกันนะคะ และ ส่วนผสมอสุจิปลาแซลมอนและ เมือกหอยทากนะคะ นี่ใสมาก ใสมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ทาลงมาเลยนะคะ ใสมากเลยค่ะ แล้วก็ลูบให้ทั่วใบหน้าและลำคอของเรานะคะ นวดยกให้หน้าเรายกกระชับขึ้น แห้งไวมากเดโวของเรา กลิ่นหอมด้วยนะคะ กลิ่นหอมด้วย นี่ค่ะ ไม่แพงนะคะ ซองละเก้าสิบเก้าบาท หนึ่งซองมี หนึ่งไม่ใช่ หนึ่งกล่องมีสิบซอง กล่องละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ซองละเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ใช้ดีมาก ซองหนึ่งนี้ใช้ได้สิบห้าวันเลยนะคะ ไดโวของเรา แล้วเราก็มาต่อด้วยวีต้าสกินของเรานะคะ มาร์คบำรุงหน้า บำรุงหน้าเรานี่ก็ไม่แพงนะคะ ซองละแปดสิบเก้าบาท หนึ่งกล่องมีสี่ซอง กล่องละสามร้อยห้าสิบหกบาทนะคะ นี่ มาร์คของเราเข้มข้นมาก เข้มข้นมากว่ามาร์ควีต้าสกิน นวดไปเลย นวดให้ทั่วใบหน้า และหลังคอของเราไปเลยนะคะ ทาได้นะคะ ทารักแร้ได้ด้วยนะคะ ใครที่รักแร้ดำก็ใช้วีต้าสกินทาที่รักแร้ รักแร้ก็จะขาวจั๊วะเลยนะคะ เห็นไหมว่า ตัวครีมอะซึมเข้าผิวหน้าเราอย่างรวดเร็วนะคะ ตอนเช้าตื่นมา คุณล้างหน้า หน้าของคุณจะนิ่มฟู เหมือนขนมถ้วยฟูเลยค่ะ เพราะใช้วีต้าสกินนะคะ แต่ถ้ามาร์กหน้า แนะนำให้มาร์กอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ อย่ามาร์กเยอะ อย่ามาร์กบ่อยนะคะ แล้วคนที่ท้องเนี่ย ก็เอาวีต้าสกินทา แก้ท้องลายได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าเอ็มท้องใกล้จะคลอดแล้วนะคะ นี่ ถ้าจะทาให้ดูเลยนะคะวีต้าสกินของเรา ทาท้องเลย ทาเข้าไป ทาตั้งแต่คุณเริ่มท้องแรกๆเดือนแรกจน คุณจะคลอดก็ทาทาหลังคลอดได้ด้วยช่วยแก้ไม่ให้ท้องลายนะคะใช้ดีมากทาเข้าไปค่ะ ทาเลยนะคะนี่ ทาทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ คนสำหรับคนท้องอ่ะทา ทาท้องได้นะคะแก้ท้องลาย ทาทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ มันก็จะช่วยให้แก้ ไม่ให้ท้องลายได้ ถูกด้วยนะคะซองละแปดสิบเก้าบาทหนึ่งกล่องมีสี่ซองสามร้อยห้าสิบหกบาทดีกว่าคุณไปซื้อครีมแก้ท้องลายตามห้างสรรพสินค้า หลอดละหกร้อยเจ็ดร้อยอย่างเงี้ย ใช้ ทาไปก็ลายเหมือนเดิมหลังคลอดมาก็ท้องลายเหมือนเดิมแต่วีต้าสกินของเราอะ ทาตั้งแต่คุณเริ่มท้องตั้งท้องแรกๆและ จนคุณหลังคลอดท้องคุณก็ไม่ลายนะคะ อันนี้มาทาให้ดูกันจัดๆเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะคะถ้าสนใจสินค้าเอ็มจะทิ้งลิงก์และ ไอ ดี ไลน์ ไว้ ในใต้คลิปนี้ในช่อง YouTube นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกัน คลิปหน้านะคะ